สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาหมักดินกันค่ะ หมักใบก้ามปูนะคะ กับขี้วัวเนาะ ข้างหลังเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เอ่อ ก้ามใบก้ามปูสอง สองถุงนะคะ แล้วก็ขี้วัวหนึ่งถุงค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะทำวิธีการหมักกันนะคะ ก็คือ เริ่มต้นก็คือเราเทใบก้ามปูสองกระสอบนะคะ แล้วก็ขี้วัวหนึ่งกระสอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็สับเอาจอบสับค่ะ เอ่อ ให้ครบ สามรอบนะ วนไปวนมาสามรอบนะคะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันนะคะ ค่ะสิ่งต่อมานะคะก็คือจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยเนาะ ที่เราเคยทำไว้นะคะ วันนี้เราจะเอามาใช้ค่ะ เราจะใส่ไปสองช้อนแกงค่ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ แล้วไปเทราดรดในกอง ดินของเราค่ะ กองที่เราหมักเนาะ ค่ะเราจะเทน้ำจุลินทรีย์เนาะราดรดให้ ให้ดินของเราเนี่ยค่ะ มีความชื้นนะคะ เพราะอะไรถึงต้องมีความชื้น จุลินทรีย์จะทำงานเมื่อมีความชื้นค่ะทุกคน จุลินทรีย์ของเรานะคะ จุลินทรีย์ ของเราเนี่ยมาจากไหนมาจากขี้วัวและ ตัวตัวช่วยก็คือจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยนะคะ ถ้าดินมีความชื้น จุลินทรีย์ก็จะทำงานได้ดีนะคะ การหมัก การหมักดินของเราก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าจุลินทรีย์ทำงานเนาะ ค่ะทุกคนก็พอจะทราบแล้วนะคะว่าใบก้ามปูเนี่ยค่ะเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะคะ เอ่อถ้าเอามาใช้เลย ก็ได้นะ เราจะได้ เอ่อใบก้ามปูที่มีแค่ธาตุไนโตรเจนอย่างเดียวเนาะ แต่เมื่อเมื่อเมื่อไหร่ที่เรามาหมักเนี่ยค่ะ ยิ่งระยะเวลาสองเดือนแล้วนะคะ จะได้ธาตุอาหารครบทั้งหมดเลยเนาะ เราถึงต้องใช้ดินที่หมัก ประโยชน์ของจุลินทรีย์ค่ะ เขาจะช่วยคายธาตุอาหารออกมาเนาะ เมื่อนำไปใช้ก็จะทำให้ดินเราโล่งโปร่งฟู แล้วก็ทำให้ต้นไม้เราโตเร็วนะคะ ต้นแข็งแรง รากเดินเร็ว ต้นแข็งแรงเนาะถ้าโดยทั่วไปอันนี้มันเป็นหน้าฝนนะคะ มีความชื้นอยู่ในใบก้ามปูแล้วก็ขี้วัวอยู่แล้วนะคะ การผสมมันก็จะเลยเป็นสีสวยมากเลยนะคะ เป็นหน้าฝนเนาะ มันชื้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอะค่ะ มันจะแห้งเนาะ ทุกคนสามารถเพิ่มน้ำปริมาณน้ำไปได้นะคะ ให้ดินมีความชื้นเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามีความชื้นเนาะ เราจะจับดินได้เป็นก้อนค่ะ เนี่ยคือความชื้นละ นี่ค่ะ การคลุกของเราก็เป็น เป็นอันเสร็จเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาผ้ามาคลุมไว้ค่ะ ผ้ามาคลุมไว้ ทิ้งไว้สักเจ็ดวันค่ะ ค่อยมากลับมันอีกทีเนาะ กลับสักสองสามรอบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ ดินของเรา เอ้ย ใบก้ามปูของเรามันจะดูเป็นสีดำเพราะว่า เอ่อ ผสมกับขี้วัวเนาะ แล้วก็คือเราซื้อมามัน มันแห้งนานแล้วนะคะ แล้วมันโดนความชื้นจากฝนด้วยเนาะ มันก็เลยดูสวย เข้ากันสวยเลย แต่ถึงยังไงนะคะ เราก็จะต้องหมักทิ้งไว้สองเดือน ค่ะ การหมักดินเนาะ จุลินทรีย์เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เพราะจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะมีจะเขาจะช่วยย่อยเนาะ เขาจะช่วยย่อยเอ่อขี้วัว ช่วยย่อยใบใบก้ามปูนะคะ ย่อยให้เล็กที่สุดเนาะ เพื่อพืชเราอาจจะได้กินได้นะคะ การหมักจุลินทรีย์ การหมักดิน ทำไมถึงต้องสองเดือนนะคะ เอ่อ ถ้ามัน เอ่อ มันเปื่อยยุ่ย ทำไมถึงยังใช้ไม่ได้ จริงๆใช้ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ แต่การหมักสองเดือนนะคะ เราจะได้ธาตุอาหารครบหมดนะคะ หนึ่งเดือนค่ะ จุลินทรีย์จะคาย เอ่อ ธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมออกมานะคะ หนึ่งเดือนเนาะ เป็นธาตุหลัก ธาตุหลักเขาจะคาย จุลินทรีย์เขาจะคายออกมาเนาะ แต่ถ้าสองเดือนเมื่อไหร่อะค่ะ เขาจะคายทุกอย่างเลย ธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริมนะคะ มีครบเนาะ มีครบหมดเลยนะคะ พอถึงดินดินที่ที่เราหมักพอมาใช้อะค่ะ เขาก็จะ พอเราปลูกปุ๊บอะมันก็จะต้นเขียวออกดอกต้นโตไวนะคะ
ใบไม่เหลืองไม่ลายไม่แห้งนะคะ
นั่นคือเขาได้ธาตุ ธาตุทั้งหมดธาตุรวมทั้งหมดเลยเนาะ ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะคะเขามีหมดในดินเนาะที่เราหมักไว้ เราจึงแนะนำให้ทุกคนหมักเป็นระยะเวลาสองเดือนนะคะ สองเดือนเอามาใช้ได้ผลค่ะเห็นผลหมดเลยนะคะครบทุกธาตุเลยเนาะ ค่ะทุกคนเมื่อดินดีปุ๋ยดีนะคะ ต้นไม้ของเราอ่ะต้นมะนาวของเราค่ะก็จะ แข็งแรงเติบโตไวเนาะ เมื่อต้นแข็งแรงแมลงก็จะไม่มารบกวนนะคะแล้วก็โรคก็จะไม่มาเนาะ มันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ศึกษาเรียนรู้เนาะ กระบวนการของธรรมชาติอะค่ะ ใน YouTube เนี่ยแหละค่ะมีข้อมูลให้เราได้ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้ว่า กระบวนการธรรมชาติน่ะ ถ้าเราทำให้ถูกวิธีเนาะ เราจะเลี่ยงสารเคมีได้ดีเลยค่ะ เมื่อเราพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เราอาจจะไม่มีสารเคมีเลยนะคะในไร่เราเนาะ เราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ